โอ้ยบ่ได้เงินหมื่นนำเขาแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ขาบ่มีบัตรคนจนบ่มีบัตรคนรวยเลยบ่ได้เงินนำเขาเฮ็ดอันอันนั้นไว้ก็จักสิได้ส่ำใดดอกบ่ได้ก็รับจ้างกินอยู่จั่งซี้ล่ะค่ำแล้วค่ำแล้วมื้อวังเว็นนี่ขึ้นไลฟ์โอ้ยฝนบ่ตกฟ้าร้องเป็นตาย้านตาย้านพี่น้องฟ้ายังจั่งค่อยร้องเป็นตาย้านคักฮ้ายจนบ่กล้าเปิดโทรศัพท์จนปิดซิมซื่อซื่อเลยบ่กล้าขึ้นไลฟ์เลยไลฟ์บ่พอชั่วโมงเลยลงซ้ำพู้นล่ะมื้อแลงค่อยสิขึ้นใหม่อีกอันช่องป้าดวงสองกับอันดวงเดือนสี่สิบเก้ามันค่อยสิขึ้นใหม่อีกมื้อแลงพู้นอันนี้ก็ขึ้นบ้านนี้ไปซะก่อนอันนี้ก็ไปเบิ่งเขาเจ้านำไปเบิ่งเขาเจ้าสวัสดีค่ะสองล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสองล้านดวงใจแล้วพี่น้องมาเป็นกำลังใจให้สองล้านเนาะ สวัสดีค่ะ คุณดาว <laughs> คุณดาวมาแล้ววันนี้คนสินำคุณดาวมาเป็นสิบสิบ <laughs> เป็นยี่สิบ <laughs> เดี๋ยวคนก็นำมา <laughs> เอฟ ซี นำคุณดาวมาเป็นยี่สิบสามสิบวันนี้ล่ะประเด็นสิได้ยี่สิบสามสิบ <laughs> อันนี้ก็ไปเบิ่งอันช่องคุณบอยอยู่นี่ เบิ่งคุณบอยไลฟ์อยู่ขอบคุณสามล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณสามล้านดวงใจฝนบ่ตกฟ้าก็ฮ้องพี่น้องเอ้ยอย่าเป็นตาย้านคือหยังนี่ฮ้องแล้วบ่แล้วแลบแป๊บพู้นน่ะจนว่าย้านเบิดขึ้นไลฟ์บ่พอชั่วโมงเลยฟ้าวลงเลยย้านแรงได้ลงกระจอกกระแจกเอาย้านฟ้าบ่หยังดอกฝนบ่ตกฟ้าฮ้องโอ้ยฟ้าฮ้องฮ้าว นายแรงฟ้าอิหยังจั่งค่อยนั่นให้ฟ้าอิหยังจั่งค่อยแรงให้คุมื้อนี้ทรงพิโรธอะไรน้อฟ้าทรงพิโรธอิหยังน้อเนาะ